สวัสดีครับเพื่อนครับ มะโหนกครับสำนักข่าวมติเพรสครับ ก็นักเล่าข่าวมีอะไรดีๆก็จะมาเล่าเพื่อนฟังนะครับ อย่างที่พูดบ่อยๆนะพูดติดปากเลยชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านอย่ามาด่าผมมันจะบาป <laughs> ประมาณนั้นครับก็เคยติดเพื่อนไว้เรื่องสตีฟ จ๊อบนะ สตีฟ จ๊อบก่อนตายนี่เขาพูดอะไรไว้นะ ก็เลยน้องๆก็ อยากให้เล่าให้ฟังก็เลยเก็บมาเล่านะสตีฟ จ๊อบนะครับ เขาเสียชีวิตเมื่ออายุ56ปี56ปีเท่าผมเลยนะเนี่ยตอนนี้ผมเนี่ยอายุ56ปีเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยตอนเท่าผมเนี่ยตอนเนี้ย ผมนี่เป๊ะเลย56ปีเขาเสียชีวิตนะ56ปีนะ เขาเสียชีวิตด้วยเลขไอ้โรคมะเร็งในตับ เป็นมะเร็งนะแล้วก็นอนติดเตียง สักพักหนึ่งอ่ะ ถึงจะเสียชีวิตมีเงิน 7,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐครับหรือ 200,000 กว่าล้านบาท เงินเขานะทรัพย์สมบัตินะ 7,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐคิดเป็นเงินไทย 200,000 กว่าล้านบาทนะ สตีฟ จ๊อบสุดๆเลย แล้วเขาก็เป็นมะเร็งนะครับแล้วก็นอนอยู่ ก่อนตายเขาก็พูด แล้วก็มีคนบันทึกไว้นะ เขาพูดบอกว่า ชีวิตผมเนี่ย ประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยม นะครับยอดเยี่ยม นอกจากงานแล้ว ผมเนี่ยมีความสุขน้อยมากเลย นอกจากกับงานเนี่ยเขามีความสุขกับงานเนี่ยแต่อย่างอื่นเนี่ยเขาไม่มีความสุขเลยเขาบอก นะครับ เขาบอกว่า ตอนนี้เนี่ยผมนอนติดเตียงอยู่ ผมก็เลยมาตระหนักมาคิดว่า ชีวิต และเงินทองของผมเนี่ย มันไม่มีความหมายอะไรเลยไม่มีความหมายเลยไม่มีค่าอะไรเลย ในวาระสุดท้ายของเขาเนี่ยเงินทองไม่มีค่าอะไรเลยถึงจะมีเงิน จ้างคนทำงานแทนนะครับจ้างคนขับรถให้จ้างคนทำนู่นทำนี่นะครับสั่งได้ไงมีตังสั่งได้ไง แต่เขาก็ไม่มีความสุข แล้วก็เงินเขาเนี่ย ไม่สามารถจะให้ใครมาป่วยแทนเขาได้ มาตายแทนเขาได้ เห็นไหมเขาพูดเนี่ยนะโอ้โห เขาอาจจะหาอะไรก็ได้ในโลกนี้เงินไงซื้อได้หมดอะแต่เขาไม่สามารถจะซื้อสุขภาพที่ดีได้ กับความตายได้กับชีวิตได้ นี่คือเขาพูดก่อนตายนะเขามีคนบันทึกไว้นะ เงินไม่สามารถซื้อ เวลาได้ เวลามันผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆสุขภาพด้วยซื้อไม่ได้นะ อาจจะ รักษาได้แต่มัน ก็ตายอ่ะคนเรามันก็ตายก็ตายเนี่ย ตายแน่นอนนะ ก็อย่างที่บอกอ่ะอย่างที่ผมคือบอกว่าไอ้สิ่งที่ย้อนกลับมาไม่ได้คือเวลาย้อนมาไม่ได้ สิ่งที่หนีไม่ได้คือความตายนะครับ สิ่งที่ซื้อไม่ได้อ่ะ คือสุขภาพ แล้วก็ชีวิตนะ ก็เก็บมาเล่าอันนี้สตีฟ จ๊อปก็พูดนะก่อนตายว่า มีเงินเป็น หมื่นล้านแสนล้านเนี่ยคุณไม่สามารถซื้อสุขภาพดีๆได้เพราะฉะนั้นนะ เพื่อนกับผมเนี่ย รักษาสุขภาพดีๆนะฮะดูแลตัวเองกับครอบครัวและคนใกล้ชิดดีๆฮะสุขภาพต้องมาก่อนนะ ไอ้ พวกยาเสพติดก็อย่าไปยุ่งกับมันนะเหล้ายาปลาปิ้งก็ น้อยๆหน่อยก็ดีหยุดได้ก็หยุดในตอนนี้ผมก็เลิกนะ เลิกหมดเลยคือมันไม่มีประโยชน์นะเลิก ไม่มีประโยชน์ มาดูแลสุขภาพดีกว่านะเพราะว่าเราก็ บริจาคร่างกายเผื่อเราเป็นอะไรไปร่างกายเราจะได้มีประโยชน์กับคนอื่นนะฮะ คือได้บุญเนี่ยครั้งสุดท้ายของชีวิตเนี่ยผมก็บอกเราเคยเล่าให้เพื่อนฟังแล้วนะ ไม่อยากจะมาพูดมากเดี๋ยวหาว่าแม่งขี้โม้ขี้คุย คืออย่าประมาทกับชีวิตครับ อย่าประมาทเนี่ยคนเราเราไม่รู้ว่าตายเมื่อไหร่นะ อย่าประมาทแล้วกันก็ออกบ้านใส่แมส เข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับมโนกนักเล่าข่าวครับสำนักข่าวมติเพรสครับติดตามด้วยครับช่วยไลค์ช่วยแชร์หน่อยถ้ามีประโยชน์นะ ไม่ช่วยก็เลื่อนผ่านแล้วกัน ก็ คอมเมนต์หน่อยแล้วกันอยากรู้ว่าคิดอะไรอยู่นะครับสวัสดีครับ